สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีพิจิกนะคะ หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาและเป็นราศีพิจิกในช่วงเดือนกันยายน 2564 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมนะคะ ถึง 21 พฤศจิกายนค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้ค่ะจะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account นะคะ Line @tarot by Luktan เลยค่ะยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เดือนกันยายนนี้ชาวราศีพิจิกจะเป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ The Sun นะคะ Five of Pentacles ค่ะ Three of Cups Page of Cups Temperance นะคะ 7 ดาบนะคะ 6 ดาบนะคะ Two of Wands Nine of Pentacles และใบสรุปสุดท้ายของคุณนะคะ คือ Eight of Cups ค่ะเดือนกันยายนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่คุณประสบความสำเร็จค่ะ มีโอกาสเฉลิมฉลอง มีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ แต่ว่าต้องระวังนะคะ เรื่องของเอกสารสัญญา หรือก็การทำอะไรลับหลังเรานะคะ อาจจะมีคนหักหลังคุณได้ค่ะสำหรับเดือนนี้ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ Six of Swords ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่า อุปสรรคปัญหามันยังคงมีอยู่นะคะ แต่ทุกอย่างกำลังคลี่คลายไปแล้วค่ะ Two of Wands แล้วก็ Nine of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณเองอาจจะมีโอกาสในการมองหาช่องทางในการทำเงินใหม่ๆ หรือว่ามีโอกาสในการ วางแผนในการลงทุนนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมองถึงอาชีพเสริม หรือว่าหาอาชีพเสริมออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นโอกาสดีๆสำหรับคุณค่ะ Temperance นะคะ แล้วก็ The Sun ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าโอกาสดีๆกำลังเข้ามาแล้วนะคะ The Sun เป็นไพ่ตรงกลางเนี่ย เดือนนี้ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีโอกาสในการมีชื่อเสียง มีความปังเข้ามาเนาะ ในเรื่องของการงานเนี่ย ในความหมายใน The Sun มีความโดดเด่นเนาะ มีโอกาสที่จะได้รับความชื่นชมนะคะ มีโอกาสมีชื่อเสียงในที่ทำงานได้ค่ะ Three of Cups ขึ้นมา ลูกตามองว่าคุณเองนะคะ อาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือมีโอกาสในการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ ทำธุรกิจใหม่ๆก็ได้นะ อาจจะเป็นโอกาสที่คุณมีกัลยาณมิตรที่ดีมาช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณก็ได้ค่ะ Page of Cups มาเข้ามาเนาะ เป็นโอกาสดีๆเข้ามา หรือว่าโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะ แต่สิ่งสำคัญนะคะ โอกาสที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่เราเริ่มต้นใหม่ๆ ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ ความเป็นเด็กของเราอะค่ะ มันเหมือนสิ่งที่เราทำมันยังขาดประสบการณ์ ฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะคะ อยากให้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าลองหา โอกาสคุยกับเพื่อนดูนะคะ เพื่อนอาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณนะคะ การที่เราทำอะไรใหม่ๆค่ะ บางครั้งเราอาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์มากพอนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ Five of Pentacles แล้วก็ Seven of Swords ขึ้นมา แต่มองว่ามันมีโอกาสที่คุณอาจจะประสบภาวะช็อตในเรื่องของการเงินได้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีภาวะในการขาดทุน เวลาถ้าคุณเอาเงินไปลงทุนอะไรธุรกิจอะไรใหม่ๆอะค่ะ แล้วคุณยังขาดประสบการณ์เนี่ย บางทีการหมุนเงินอะไรของคุณเนี่ยมันอาจจะยังไม่ทันหรือว่า Seven of Swords อะค่ะยังบ่งบอกถึงการทำอะไรที่หลีกเลี่ยงกฎหมายหรือยังไม่ได้เสียภาษีนะคะ บางครั้งเวลาที่คุณเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆเนี่ยคุณเองอาจจะยังทำอะไรเอกสารพวกเนี้ยยังไม่ชัดเจนก็ได้นะ แต่มองว่าเราเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญา บางคนทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ การจัดตั้งบริษัท การทำเอกสารหายอะไรเงี้ยค่ะ ต้องระมัดระวังทำให้รอบคอบมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณแบบไม่มีความรู้ด้านนี้ค่ะ เราลองปรึกษาเพื่อนหรือว่าปรึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมจะดีกว่านะคะ Eight of Cups เป็นใบสรุปนะคะ ลูกตาลมองถึงโอกาสในการเปลี่ยนแปลงค่ะ ในส่วนของ Eight of Cups เนี่ย ถ้าเราดูดีๆเนาะ 8 ถ้วยเนี่ย เป็นถ้วยที่ตั้งดีเสมอนะคะ แต่มองว่าสิ่งที่คุณเป็นมาเนาะ มันเหมือนไม่ได้บอกว่ามันไม่ดี แต่บางทีอะค่ะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณเองอาจจะเบื่อหน่ายในเรื่องของการงาน แล้วก็มีโอกาสในการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ คุณเองจะมีการเปลี่ยนไปตาม passion ของคุณ หรือว่ามีโอกาสที่จะเดินตามเส้นทางที่ใช่ของคุณนะคะ อะไรที่คุณเบื่อ อะไรที่คุณรู้สึกเซ็งนะคะ คุณจะเดินออกมาจาก comfort zone ของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องของการเงินแต่มาว่าบางทีคุณอาจจะตั้งเป้าหมายในเรื่องของการเงิน ในมุมมองใหม่ๆ แล้วก็เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณไปนะคะ จะทำทุกอย่างให้มันดีมากขึ้นนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็เป็นโอกาสดีๆค่ะ ถือว่าเป็นเดือนที่คุณนะคะ จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน แล้วก็การเงินพอสมควรเนาะ แต่อย่างที่บอกนะคะ Five of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนิดนึงเนาะ บางทีก็ต้องประหยัดหน่อยเนาะ อดทนนิดนึงนะคะ แล้วก็ Seven of Swords นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญาเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ดูเอกสารให้ดีนะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะ ในมุมของการเรียนค่ะ Six of Swords ขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลมองว่า อุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆ ในเรื่องของการเรียนของน้องๆเนี่ยกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ Two of Wands ขึ้นมาค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะหาโอกาสใหม่ๆ หรือว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเรียนเสริมเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะ เพิ่มเติมก็มีโอกาสเนาะ หรือว่ามีโอกาสในการมองไปถึงอนาคตไกลๆค่ะ ว่าแบบอนาคตเราต้องการไปในทิศทางไหนนะคะ Nine of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย พี่ตามมองว่ามีการเตรียมตัวในเรื่องของการเรียนการสอบพอสมควรเนาะ Temperance แล้วก็ The Sun ขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลมองว่ามีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงเป็นทิศทางที่ดีนะคะ เดือนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้า present งานอะไรก็ค่อนข้างโดดเด่นเนาะ มีความปังมากๆเลยค่ะสำหรับน้องๆชาวราศีพิจิกเนาะ Three of Cups แล้วก็ Page of Cups ขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลมองว่าน้องๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเฉลิมฉลองนะ มีโอกาสที่จะ หันหน้าไปคุยกับเพื่อนหรือว่าทำงานเป็นกลุ่มเนี่ยก็ได้รับผลตอบรับดีค่ะ แต่ Five of Pentacles ขึ้นมาแล้วก็ Seven of Swords ขึ้นมาเนาะพี่ลูกตาลอยากให้ระมัดระวังค่ะ บางทีเนี่ยเวลาที่เราทำอะไรประสบความสำเร็จมากๆค่ะ อย่าเหลิงนึกออกไหมเวลาที่เราตอนนี้เราได้คะแนนดีก็จริง แต่ว่าถ้าเราอะค่ะ มัวแต่ไปเที่ยวเล่นหรือว่าไปใช้ความสนุกสนานไปตอนในช่วงนี้ค่ะก็ต้องระมัดระวังเนาะ Five of Pentacles ขึ้นมาค่ะ พี่ตาลมองว่าบางทีคะแนนเก็บที่ผ่านมาของเรามันอาจจะน้อยอยู่นะ ขอให้เราขยันมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ พี่ตาลเชื่อว่าเราอะหันหน้าไปติวกับเพื่อนเนาะหรือว่าหาโอกาสในการเรียนพิเศษเพิ่มเติม จะทำให้เราอะค่ะเสริมความแบบมั่นใจมากขึ้นค่ะ ตัวของ Seven of Swords ที่ขึ้นมาเนี่ยในมุมของการเรียนพี่ตาลมองว่ามันอาจจะเป็นการโดนหลอกโดนโกงนะคะ บางครั้งเนี่ยข้อสอบมันอาจจะออกในมุมที่เราคาดไม่ถึงหรือในอีกมุมหนึ่งนะคะ ในมุมที่ดีเนาะพี่ตามองว่าเราอาจจะมองว่าเราอาจจะโกงข้อสอบก็ได้นะโกงข้อสอบไม่ได้บอกว่าให้ไปลอกเพื่อน แต่ว่าหมายความว่าให้เราอะค่ะไปอ่านหนังสือนะคะแบบดูแนวข้อสอบของปีก่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ อาจจะทำให้เราได้คะแนนที่ดีขึ้นค่ะ Eight of Cups ขึ้นมานะคะ บางคนเนี่ยอาจจะกลายเป็นการไปเรียนไกลบ้าน หรือว่ามีโอกาสในการแบบเรียนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนอาจจะย้ายไปเรียนไกลบ้าน หรือบางคนเนี่ยอาจจะ เดินออกจากสิ่งที่ไม่ใช่นะคะ พยายามไปหาในสิ่งที่ใช่มากกว่านะ บางคนอาจจะเป็นการย้ายคณะหรือว่าย้ายสาขาที่เราจะเรียนนะคะ อาจจะมองไปในอนาคตไกลๆแล้วว่าเอ้ยอยู่ที่เดิมมันอาจจะรู้สึกว่า ทำยากทำลำบากอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้เราอะค่ะ ยอมรับความจริงและเดินตาม passion ของเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆเข้ามานะ ก็พยายามอ่านหนังสือมากขึ้นขยันมากขึ้นนะคะ อย่าประมาทละกันเนาะ เพราะว่าพี่ต้องมองว่าช่วงนี้คือมันได้คะแนนดีอะแต่บางทีถ้าเราประมาทเนี่ยก็มีโอกาสที่จะคะแนนน้อยลงได้ ฉะนั้นสิ่งสำคัญนะคะ อย่าลด speed ตัวเองเนาะ พยายามอ่านหนังสือให้เยอะๆไว้ค่ะสำหรับน้องๆชาวราศีพิจิกค่ะ ด้านความรักนะคะ คนโสดชาวราศีพิจิกนะคะ เดือนนี้ถือว่ามีเสน่ห์มีออร่ามากๆนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเนาะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือว่าจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บางครั้งเนี่ยอาจจะเข้ามามากกว่า 1 คนก็ได้ค่ะ อาจจะมาจากการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นการแนะนำมาจากเพื่อนหรือว่าการที่เราเจอกันจากการท่องโลกอินเทอร์เน็ตก็มีโอกาสเนาะแต่ว่าเดือนนี้ค่ะสิ่งสำคัญนะคะถ้าคุณจะรับใครเข้ามา อันดับแรกเนี่ยต้อง release เรื่องเก่าๆของตัวเองออกไปนะคะ ถ้ามี energy ที่รู้สึกว่ามันรู้สึกแย่รู้สึกดราม่าอะไรต่างๆเนี่ยตอนแนะนำว่าเคลียร์ energy ตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ Five of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย บางครั้งคุณเองอาจจะอยู่ในสภาวะที่มีความไม่มั่นใจ หรือว่ารู้สึกว่าความรักที่ผ่านมามันอาจจะทำให้เรารู้สึกน้อยอกน้อยใจ หรือว่ารู้สึกตัวเองต้อยต่ำด้อยค่า ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตัวเองอ่ะมันเป็น The Sun นะนึกออกไหมมันบ่งบอกว่าจริงๆแล้วเรามีค่ามากพอค่ะตอนอยากให้คุณนะคะเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนที่จะรับใครเข้ามานะคะ ตัวของ Seven of Swords ขึ้นมานะคะ มันบ่งบอกว่าต้องระมัดระวังค่ะ เพราะคนที่เข้ามาในส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะมามากกว่า 1 คนเนี่ยแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่มาโกหกหลอกลวงกัน ฉะนั้นนะคะ อยากให้คุณรักตัวเองให้มากพอ แล้วก็สกรีนคนดีๆเนาะตัวของ Eight of Cups ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่ เข้ามาอาจจะมาจากแดนไกลก็ได้นะ หรือว่าบางครั้งอะค่ะอาจจะเป็นรักทางไกลรักที่ยังไม่ได้มาเจอหน้าเจอตัวกัน ซึ่งก็ไม่แปลกอะไร เพราะว่าในตอนนี้เนาะใครๆก็กักตัวเนาะเหมือนกับค่อนข้างที่จะ มาจากแดนไกลก็ได้ค่ะ บางทีเหมือนกับเราอยู่กรุงเทพนะคะ หรือเราก็แบบคนที่มาคุยอาจจะอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้หรือว่าแบบเอ๊ะเราอยู่ใต้คนที่คุยด้วยอยู่เหนืออะไรเงี้ยก็มีโอกาสลักษณะนั้นค่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะ ถ้าคุณจะรับความรักสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะมองไปถึงก็คือเรื่องของ passion ของคุณ จริงๆแล้วคุณอยากได้คนแบบไหน หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นการที่คุณลุกออกจาก comfort zone นะคะ อาจจะออกจากจะเปลี่ยนแปลงจากคนโสดเนี่ยไปเป็นสถานะที่เป็นคนมีแฟน สิ่งสำคัญคือคุณต้องเช็คตัวเองก่อนว่าเป้าหมายของคุณจริงๆคือใครค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ คุณเองอาจจะหลงทางได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะชาวราศีพิจิก ด้านคนมีคู่นะคะ เดือนนี้เนี่ยตามมองว่า Six of Swords ขึ้นมาค่ะ คุณเองอาจจะพยายามคลี่คลายปัญหานะคะ อุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักของคุณมันอาจจะยังมีอยู่ แต่ว่ามันค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีค่ะ Two of Wands แล้วก็ Nine of Pentacles ขึ้นมานะคะ บางคนเนี่ยอาจจะรอคอยคนรักเนาะคนรักบางคนอาจจะเป็นรักทางไกล หรือว่าเป็นการติดต่อทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอย เป็นเวลาแห่งการเตรียมตัวเพื่อจะเจอกันเนาะ The Sun ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้ความรักของคุณอะค่ะ จะมีการคลี่คลายไปในทางที่ดี มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ Seven of Swords ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกถึงการโกหกหลอกลวง มีชู้มีกิ๊กเนาะ แต่ตาลรู้สึกว่า พอ The Sun เข้ามาค่ะ มันบ่งบอกว่าคุณจะรับรู้ความจริงนะคะ แล้วคุณจะคลี่คลายปัญหาทุกอย่างได้ค่ะ ด้านคนมีคู่นะคะ Five of Pentacles แล้วก็ Seven of Swords ขึ้นมานะ แต่มองว่าประเด็นปัญหาของคุณนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นภาวะน้อยอกน้อยใจ หรือว่ามีการทำอะไรลับหลังกันนะคะ Seven of Swords เนี่ยบ่งบอกถึงภาวะที่ มีการโกหกหลอกลวง มีชู้มีกิ๊กเกิดขึ้นนะคะ หรือว่า Five of Pentacles อาจจะรู้สึกแบบน้อยอกน้อยใจอยู่กับเขาแล้วเรารู้สึกตัวเล็ก รู้สึกแบบว่าไม่มั่นใจในตัวเอง หรือไม่มั่นใจในความรักได้นะคะ แต่ Six of Swords แล้วก็ Temperance ขึ้นมา ลูกตาลมองว่ามีโอกาสในการคลี่คลายเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปในทางที่ดีได้ค่ะ Two of Wands แล้วก็ Nine of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยลูกตาลมองว่าบางคนอาจจะมองไปถึงอนาคตไกลๆแล้ว แล้วก็รอคอยความรักหรือว่ามีโอกาสในการเตรียมตัวเรื่องความรักมากขึ้นนะคะ The Sun ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้ค่ะ ความจริงจะปรากฏนะ ใครโกหกอะไรคุณไว้เนี่ยเดือนนี้คุณจะรับรู้ได้ถึงเรื่องต่างๆนะคะ แล้วคุณจะตัดสินใจได้ค่ะ อะไรที่มันเป็นประเด็นอะไรที่เป็นปัญหาคุณจะสามารถเคลียร์ได้นะคะ ในเดือนนี้ค่ะ The Sun แล้วก็ Page of Cups ขึ้นมาค่ะ ใครที่ต้องการมีลูกมีบุตรเนาะเดือนนี้ก็มีโอกาสมากๆเลยค่ะ Three of Cups ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณปรึกษาเพื่อนของคุณได้นะคะ ทุกอย่างจะช่วยกันคลี่คลายได้ค่ะ ภาวะน้อยอกน้อยใจอะไรต่างๆเนี่ยขอให้คุณนะคะกลับมามั่นใจในตัวเอง เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็น The Sun นึกออกไหมยังไงอะค่ะ คุณมีความโดดเด่นเป็นสง่างามอยู่แล้ว แล้วก็ตัวคุณเนี่ยค่ะ มีความมั่นใจในตัวเองให้มากขึ้นนะคะ แต่มองว่า อะไรที่เป็นประเด็นปัญหาเนี่ยเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะคลี่คลายไปได้นะคะ Eight of Cups ขึ้นมาค่ะในบางกรณีความรักอาจจะกลายเป็นรักทางไกลได้นะคะหรือว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเนาะแล้วก็ตัวของ Eight of Cups ในบางกรณีนะคะมันเป็นการเดินออกจากความสัมพันธ์ได้เหมือนกันนะคะแต่มันไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีหรือเขาไม่ดีนะแต่มันหมายถึงว่าเรากับเขาอาจจะมี passion อะไรที่ไม่ตรงกันค่ะการเดินออกจากตรงนี้ค่ะเป็นการเดินออกจาก comfort zone ของตัวเองไปค้นพบสิ่งที่ดีกว่านะคะบางคนอาจจะเลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์เนาะแต่อยากให้คุณมั่นใจว่าการที่คุณเลือกที่จะเดินออกแล้ววันนี้ค่ะมันไม่ได้เป็นไปเพราะว่าคุณไม่ดีหรือเขาไม่ดี Eight of Cups ถ้าสังเกตดีๆนะคะคุณจะเห็นดีว่าตัวของ8ถ้วยเนี่ยไม่มีอันไหนที่แบบว่าล้มเลยแต่ว่ามันอาจจะบอกว่าความรักของคุณและเขาอาจจะไม่ match กันหรือว่าคุณอาจจะมองไปแล้วค่ะว่าอนาคตค่ะความรักความสัมพันธ์คุณต้องการแบบไหนคุณจะเดินไปตาม passion ของคุณหรือว่าเดินไปตามความฝันของคุณบางคนอาจจะเลือกที่จะทิ้งความรักที่อาจจะมีความไม่ match หรือว่าไม่ตรงกันเนาะออกไปหาสิ่งดีๆค่ะอะไรที่เป็นประเด็นปัญหานะคะมันก็มีโอกาสในการคลี่คลายการเดินจากไปในครั้งนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายสำหรับคุณนะคะจะพาคุณไปในทางที่ดีค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะด้านสุขภาพนะคะเดือนนี้ The Sun ขึ้นมาเนี่ยจริงๆโดยรวมแล้วอะค่ะก็ถือว่า สุขภาพแข็งแรงดีเนาะแต่ที่ต้องระวังนิดนึงก็คือเรื่องของ Seven of Swords เนี่ยแต่มองว่าบางครั้งคุณเองอาจจะแบบไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองสักเท่าไหร่ค่ะคือโดยรวมมันดีแต่ว่าบางทีเหมือนกับละเลยในการดูแลสุขภาพตัวเองเวลากินเวลานอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ Five of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะทานอาหารไม่ตรงเวลาหรือว่ามีโอกาสในการทานอาหารผิดสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำให้ เรื่องของโภชนาการมันอาจจะแบบว่า drop ลงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ทานน้ำมากขึ้นนะคะปรับ balance ของร่างกายค่ะโดยรวมไม่ได้มีอะไรที่แบบน่าเป็นห่วงนะแต่ว่าก็ต้องปรับเล็กๆน้อยๆนะคะมีการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองนิดนึงนะคะก็จะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นค่ะมองเป็นในระยะไกลให้มากขึ้นเนาะในส่วนของการทำบุญค่ะเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญโดยการบริจาคอาหารและก็เครื่องดื่มให้กับคนยากไร้นะคะหรือว่าบริจาคให้กับเด็กก็ได้นะก็จะเป็นโอกาสดีๆเป็นการเสริมบุญให้กับคุณค่ะแต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดนะคะขอให้เราอะค่ะทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยนะคะแล้วก็อย่างนึงเนี่ยที่สำคัญมากๆไม่แพ้กันนะคะคือการทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะช่วงนี้รักษาสุขภาพกันให้มากด้วยค่ะศีลเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ